สวัสดีครับมารีวิว PES 2025 ตัวเต็ม เวอร์ชันเต็มนะครับ ไม่ใช่ จะว่ายังไง แพ็คใหม่แล้วกัน แต่อันนี้ไม่ใช่ของ VR Pack นะครับ ลูกค้าใหม่ กด เริ่มก่อนนะเพิ่มเติมนะครับ ชี้แจงนิดนึง ลูกค้าเก่า ถ้าเป็นค่ายโปเตโต้ สามารถส่งแฟลชไดร์อัปเดตได้บนตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าเก่าเป็นค่าย VR Pack ตัวนี้ไม่ได้นะครับ มันคนละค่าย ผมทำอยู่ 2 ค่าย อันดับแรกลูกค้าใหม่นะครับ Run Handset Package Install Standard ติดตั้ง 1 ถึง 13 14 ไฟล์สุดท้าย 14 นะครับ ติดตั้งให้ครบ 14 ไฟล์ ติดตั้งครบแล้วหน้าปกก็ยังเป็น 2018 อยู่ มันยังไม่ทำปกมา เพราะว่ามัน ก็รอ มันอัปเดตอีกทีหนึ่งปก เข้าเกม เข้าเกมได้หน้าตาแบบนี้ เป็น Potato Pack V14 ซึ่งล่าสุดของพวกฝรั่งมาแล้วแหละ กดเข้าไป สำหรับลูกค้าติดตั้งใหม่นะครับ ไม่เชื่อมอินเทอร์เน็ต จังหวะนี้มันสร้าง save ของมันแล้ว ให้กดออกจากเกมก่อนครับ
I'm a puppet on a string, Tracy Island, time traveling diamond, could have shaped heartaches. Come to find you for in some velvet morning, he is too late.
กดออก จากเกมก่อน
She's a silver lining, Lone Ranger riding through.
เมื่อออกจากเกมแล้ว เข้า Save Data เข้า USB กดสามเหลี่ยม เลือก Copy มันก็จะมาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ เป็นเซฟของมัน ครับเข้าเกมทีหนึ่ง วิดีโอนี้ลูกค้าถ้ามีพื้นฐานอยู่แล้วสามารถกอไปดูตัวผู้เล่นได้เลย เนื่องจากผมก็ไม่ค่อยเล่นเกมนะ อาจจะทำอะไรเงอะงะนิดนึง มาดูตัวนักเตะพร้อมกันเลยครับ เพิ่งมาใหม่ผมก็ไม่ได้เช็ค แค่ว่า ไฟล์มันสมบูรณ์แล้ว โอเค กลับมันน่าจะโหลดไฟล์เซฟ ครับมาดูตัว แมท เพนาวใช่ไหมโอเค อันไม่รู้ว่าอันแรกเลย
Normally, I could keep my cool, but tonight I'm wild.
พรีเมียร์ลีกโอเค ผู้เล่นใครดีอ่ะ เอา ผมไม่ค่อยผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลเลยรู้จักแต่ลิเวอร์พูล แล้วก็เชลซีก็น่าจะ รู้ว่าอัพไม่อัพ เดี๋ยวขอดูทีมกันนะ เลสเตอร์มาแล้วนะ เห็นไหม เซาท์แฮมป์ตันเห็นไหมมาแปลว่า ก็แปลว่าลีกมันปรับมาแล้ว นะเลสเตอร์อิปวิด โอเคเป็นการชัวร์แล้วครับว่ามันอัปเดตล่าสุดแล้ว เชลซี ลิเวอร์พูลไม่ค่อยซื้อนะเดี๋ยวไปดูว่าไอ้ นักเตะอิตาลีมาหรือยัง ลูกค้าดู เชลซีก่อนแล้วกันครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดู รายชื่อตัวสำรอง ดูยูนิฟอร์มก่อนแล้วกัน รูปไม่ขึ้น งั้นกลับ
If I give you my time, can you snatch my soul from me? I don't wanna wait. Come take it, take me where I ain't been before. Can you blow my mind? Set up my whole body, whole body.
เบิร์ดลี่
Make me harder, make me lose my breath, make me water, make me sweat,
มาหรือยังเนาะ
make me lose my breath, make me water.
มันก็ยังถือว่าอัพไม่สุดมากเท่าไหร่นะครับ ก็รอครั้งต่อไปแล้วกัน โอเคครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรเพิ่มแล้ววิดีโอนี้จบครับ